สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับ All New ISUZU D-MAX CAB4 แต่งหล่อๆกันอีกคันครับ ดูรอบๆคันกันครับ จอดในโรงพร้อมเตรียมออกนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2022 ครับ เป็นเกรด LDA นะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 3 ครับ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight กระจังหน้า two-tone 2 เขี้ยวครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหน้ากันครับ เป็นยางขอบเตี้ยนะครับ สีดำปัดขาว ดุมสีแดงครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 245 45 R18 นะครับ กว้างก็ 245 แคมยาง 45 แม็ก 18 นะครับ ส่วนด้านข้างไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างครับ พร้อมโลโก้ Cab4 เป็นตัวโครเมียมครับ แต่งเสริมโดยคิ้วกันสาดทั้งสี่บานนะครับ มือจับประตูรถหรือเบ้าจับก็จะเป็นเดิมๆกับสีตัวรถนะครับ ดูซีรีส์ยางด้านหลังกันครับ ซีรีส์ยางด้านหลังก็เท่ากันครับกับด้านหน้า 245 45 R18 นะครับ ดูมุมมองด้านหลังครับ ไฟท้ายครับ คันนี้ลูกค้าถอดกันชนท้ายออกนะครับ ก็คืนให้กับลูกค้านะครับ อยู่ในกระบะท้ายนะครับ ด้านหลังเกรด LDA ก็จะมีไฟมีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมกับไฟ LED bi-LED นะครับ เป็นโฉมปี 2022 ก็จะสีรมดำมานิดนึงครับไฟท้าย มุม 45 องศาครับ เป็น Cab4 ถ่ายให้ดู 45 องศาอีกครั้งครับ โอเคครับ อีซูซุหาดใหญ่ครับ สำนักงานใหญ่ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดไหนรุ่นไหนออกจากโชว์รูมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ